ตอนนี้ถ่ายอยู่ทั้งเรือนะครับ ให้เหยื่อปลาไปเรื่อยๆ รับประกันว่าไม่ลืมเหยื่อแน่นอน อาทิตย์ละ1ครั้งช่วงนี้ครับ เอาเหยื่อมาให้ก็กินเหมือนเดิม คันเขียวเด้ ว้าคือดูดแห้งเถอะตัวนี้ กินเหยื่อบอเด้อครับ เพราะมือแข่งเหยื่อบอเป็นพระเอกครับ เหยื่อบอกิน ไม่ ไม่ แดดไหม ตอนนี้ให้เหยื่อ4 โมงเช้าเด้อครับ ให้เช้าให้แลง แลงก็บ่แม่นหมดเวลาเด้อครับ แลงยามบ่าย 2บ่าย 3โอ้ โชเฟอร์เรือก็หมุนดีขนาด เริ่มวินแล้วครับ
180 องศา
มือกล้อง พอสิอยากหาก ปลาหลายปานนี้คันบ่กินก็หมดปัญญาเว้าแล้วครับ